อ่ากราบสวัสดีครับในคลิปนี้ครับเราจะมาดูช็อตยิงเว่อร์ๆของตำรวจกันนะครับ ตอนนี้เราจะมาปิดยาง อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น กันนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ คนยิงเองยังงงเลยนะครับในวันนี้ก็ออกตัวไปแล้วนะครับ หลังจากที่ออกจากร้านนะครับห้าวิเราก็เริ่มเปิดยางได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะดูยากนะครับ เพราะว่ามียาง delay นะ บางทีก็ซ้ำล้อเดิมนะครับ โดนไม่โดนก็ไม่รู้ก็ซ้ำไปก่อน อันนี้นะครับ ตอนแรกตำรวจสงสัยแล้วว่าจอดทำไมนะครับ ก็นึกว่าแต่มีอะไรหรือเปล่า พอมาเช็คยางนั้นแล้วเอาสามล้อ <laughs> งงเลยครับ ตำรวจยิงเองยังงงเลยครับ นี่จะเป็น take สองนะครับ take สองค่อนข้างที่จะเปิดยากหน่อยนะครับ เพราะว่ารอบแรกฟลุกนะครับ